อย่างที่บอกไว้ตอนนี้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้แรงงานในประเทศมีคุณภาพ ค่าจ้างแรงงานยังคงต่ำอยู่ แต่ว่าศักยภาพของเวียดนามเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะคะ ก็คือนักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเข้าไปสร้างโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนหรือเข้าไปลงทุนในประเทศ ตอนนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเวียดนามเนี่ยเริ่มขยายตัวกันไปแล้วด้วยเนาะโอ้โห เอาเป็นว่าตอนนี้ใครได้มีโอกาสไปที่ประเทศเวียดนามเนี่ยอย่าลืมไปนั่งรถสามล้อหรือว่าซิโครใช่ไหมคะอันนี้ในนี้บอกไว้ว่าจริงๆเป็นพาหนะสำคัญในนครโฮจิมินห์ด้วย
ครับผม
แหมชื่อดังด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครได้ไปมีโอกาสอย่าพลาดไปนั่งซิโครกันดูเนาะ
ครับผม
โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เวียดนามแล้วเวียดนามแล้ว เราเดินมาต่อดีกว่า ตอนนี้เหมือนยิ่งเดินเข้าใกล้ประเทศไทยเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่สปปลาวค่ะ เรื่องราวจากสปปลาวนะคะ อยู่ติดกับประเทศไทยเลยเป็นเพื่อนบ้านกันพี่น้องกันนะคะ ตอนนี้แอบเห็นตอนนี้กำลังเล่นเกมกันอยู่ด้วย เหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์อะไรเล็กๆน้อยๆแอบมองดูกันหน่อยดีกว่าเนาะ โอ้โห ดูท่าทางแล้วจะยากไหมเนี่ย จะยากหรือเปล่า งั้นมาลองถามพี่หน่อยดีกว่าค่ะ สบายดี
สบายดีครับ
<laughs> จริงๆก็เป็นการทักทายของภาษาลาวนะคะสบายดีก็คือสวัสดีนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคล้ายๆของเราเลย
ขอบ คล้ายๆของเราเนอะอย่างขอบคุณของเขาก็จะเป็นขอบใจ
ใช่ครับ
น่ารัก ฟังแล้วน่ารัก อยากจะพูดทั้งวันเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยดีกว่าว่า เรื่องราวจากสปปลาวเรามีอะไรกันบ้างเอ่ย เอาเป็นว่า จริงๆ อยู่ใกล้ประเทศมาก
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นประชากรที่พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ
โอ้โห
ในเอเชียครับ
สูงสุดเลยใช่ไหมคะมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจสูงสุดในเอเชียเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
เดี๋ยวนะคะ เป็นชาติที่2ของอาเซียนที่มีการใช้ 4G
ใช่ครับมี 4G แล้วประเทศลาวครับ
โอ้โห สุดยอดของไทยเป็นที่แรกใช่ไหม
ของไทย
ใช่หรือเปล่านะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอคะ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้มาแรงแล้วนะคะ
ไม่แน่ใจอันนี้
4G ต้องไวมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสปปลาวครับ
ค่ะ
ก็มากกว่า300ล้านคน
มากกว่า 3 ล้านคนนะคะโอ้โห
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยประเทศเราก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวเลยทีเดียว
ใช่ครับ
มีโอกาสก็อยากไปเนาะ จริงๆแล้วมีทั้ง จริงๆลิบินได้มีโอกาสเห็นภาพก็จะเหมือนมี วัดแล้วก็ที่สวยงาม จริงๆเหมือนแบบบ้านเมืองของเขายังคงดำรงด้วยความเป็นธรรมชาตินะคะ น่าสนใจมากเลยทีเดียว
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากทราบข้อมูลของสปปลาว เรื่องราวจากสปปลาว มาที่ซุ้มหมู่บ้านของสปปลาวได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ตอนนี้เราแอบไปดูเกมกันหน่อยดีกว่าจ้า
ได้ครับก็
เมื่อกี้ยังเห็นกันอยู่เลยเนาะ
ของผมก็จะเป็นแบบว่า6คำถามครับแล้วก็ต่อจิ๊กซอว์ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคำถามยากแค่ไหนคะ ไหนลองหยิบมาหนึ่งคำถามดีกว่าขอเบอร์ 3ค่ะเบอร์3ขอเบอร์ 3
เอาคำถาม เบอร์3นะครับ นี่ครับ
ได้รับการยกย่องจากนักโบราณคดีว่าเป็นดังอัญมณีแห่งสถาปัตยกรรมลาว
ใช่ครับ
โอ้โห จริงๆแอบยากหรือเปล่าเนี่ยแล้วอยากจะบอกว่า ในโปสเตอร์นี้เราจะได้เห็นคำตอบอยู่บ้างไหมคะ
เออเดี๋ยวผมบอกใบก็ได้ครับ
บอกใบ้อะขอใบ้หน่อยดีกว่า
เป็นวัดที่ คล้ายๆกับ เออยังไงดีนะ
ติ๊กตอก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 นะคะเป็นสถาปัตยกรรมในลาวนะคะ
ครับไม่ได้บอกใบครับไม่ได้บอกใบ
ไม่ได้บอกใบ้เลยนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> วัดเชียงทอง
เป็นวัดเชียงทองครับ
ราชวรวิหารนะคะอยู่ในหลวงพระบางนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอหลังจากนั้นเราถึงจะได้ต่อจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห จริงๆเท่มากเลยคือทุกด้านนี่เกี่ยวข้องกันกับสปป.ลาวหมดเลยใช่ไหมคะ
ทุกด้านครับ
ทุกด้านเลยนะคะดูว่าเราจะตอบคำถามได้อันไหนแล้วเราก็มาเลือกกันอย่างนี้เนาะเมื่อกี้ที่ต่อไว้คือบั้งไฟพญานาคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ยเท่มากเลยอ่ะสวยแล้วอ่ะไม่อยากจะไปโละของเขาเลยเนาะเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าต้องให้ตอบคำถามได้หลังจากนั้นก็มาต่อจิ๊กซอว์พอเสร็จแล้วก็ได้รับสแตมป์เลย
ได้ครับได้เลยครับ
บอกเลยว่าด่านนี้มันตื่นเต้นตรงต่อจิ๊กซอว์เนี่ยแหละ
ใช่ครับยากนิดนึงครับ
ยากนิดนึงนะคะแต่ว่าน่าสนุกเลยทีเดียวนะคะมาหมุนไปหมุนมานะคะเดี๋ยวก็เจอที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจนะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เราเดินทางกันมาเรื่อยๆเราเดินทางกันมาเรื่อยๆยังไม่ครบ10ประเทศนะคะแต่ว่าวันนี้อีกสักครู่เดียวจะครบแล้วใกล้มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตกใจกันนิดนึงอ่ะให้แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าพี่สาวสองคนจ้า
สรมดาตังค่ะ POA ค่ะ
ค่ะ สมัดดาตังนะคะบีมค่ะ
ประเทศนี้ค่ะดูไม่ยากค่ะแค่เป็นธงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศนี้เป็นของพี่เป้อารักษ์ค่ะ
ฮะ
มาเล่มาเล่
อะไรนะ
โอ้โห
อันนั้นเป็นเพลงนะจริงๆเหมือนพี่เป้แต่งเพลงเพื่ออาเซียนประมาณอย่างนี้มาเลเซียนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะประเทศมาเลเซียของเรานะคะในบูธของมาเลเซียนะคะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับมาเลเซียของเรานะคะประเทศเพื่อน้บ้านที่อยู่ทางใต้นั่นเองนะคะ
ค่ะ โอ ค่ะ
จะมีอะไรบ้างมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็มีคำถามรู้หรือไม่
ค่ะ รู้หรือไม่อะรู้อะไรเอ่ย
รู้อะไรเอ่ยรู้อะไรเอ่ยอย่างเช่น
ค่ะ
จิมมี่ซูคือรองเท้าชื่อดังระดับโลกที่มีต้นกำเนิดจากรองเท้าเล็กๆในรัฐปีนังค่ะโอ
โอ้ โอ้จริงๆคือจิมมี่ชูที่เราเห็นที่เราได้ยินกันอยู่นี่คือมาจากประเทศมาเลเซียที่ปีนังนั่น้เองนะคะ
้ ใช่ค่ะ โอ ใช่ค่ะแน่นอนเลยค่ะและยังมีข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายค่ะเกี่ยวกับมาเล
โอ้โห มาเลมาเลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะมาหาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศมาเลเซียก็ต้องมาที่นี่นะคะจริงๆแล้วมาเลเซียนี่อยู่ติดกับประเทศไทยเลยนะคะถ้าเกิดเชื่อว่าหลายคนก็ได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว
โอเค อ่าฮะ ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ที่ประเทศมาเลเซียด้วยโอ้โห ดูแล้วมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ที่โดดเด่น อุ๊ยริบบิ้นแอบอ่านเจอนะคะแม้กระทั่งเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของรู้หรือไม่เนี่ย
อะไรคะ อ๋อ
จริงๆแอบทำให้เราตกใจเล็กน้อย เขาบอกว่า
ยังไงคะ
แพทย์คืออาชีพในฝันอันดับที่1ของเด็กมาเลเซียค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เจ๋งมากเลยทีเดียวนะคะ จริงๆเหมือนเราวัดกันมาได้ว่าเราโตขึ้นอยากเป็นอะไร
คำถามพวกนี้นะคะ จะบรรจุในข้อสอบโอเน็ตด้วยนะคะ
จะบรรจุด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นข้อสอบอาเซียนค่ะ
นี่ เหมือนเป็นการดึงดูดให้น้องๆได้มาศึกษามาเลเซียกัน
ใช่ค่ะ
จริงๆไม่ต้องอยู่ในข้อสอบอะไรหรอก เรารู้ไว้ไม่เสียหลาย
อ่า
เพราะว่าจริงๆตอนนี้
ใช่ค่ะ
2558 เราจะเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย เราก่อนอื่นเราต้องรู้เรื่องราวพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานของประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเราทั้ง10 ประเทศเนาะ
อ่า
เดี๋ยวนะ มันจะต้องมีเกมอ่ะ
อะไรนะคะ
ต้องมีเกมอ่ะคือยังไงคือยังไงคะ
ใช่ค่ะ เกมของเราทีเด็ดเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้องๆหนูๆค่ะเรามีเกมแบบหรรษาให้เล่นค่ะแบ๊วๆค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
กี่เยอะมี
ที่
ไม่ใช่นะ
ใช่แล้ว
<laughs> โอเค โอเค
ไปเราจะให้มาต่อตึกค่ะตึกปิโตเลียมเฮ้ยไม่ใช่ค่ะตึกปิโตนัสนะคะหรือตึกแฝดของมาเลของเรานะคะ
เอ้ย โอ้ เย้
ตึกแฝดของเราค่ะเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะคะ
ค่ะ
452 เมตรค่ะ
อ๋อ
มีทั้งหมด88 ชั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าน้องๆต่อเสร็จแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้สแตมป์ไปเลยค่ะ
โอ้ยต้องให้ไม่ล้มค้างไว้กี่วินาทีดีคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
5 วิ 5 4 3 2 1ประมาณนี้ได้เลยไหมเร็วไปไหม
แค่นี้อย่าหายใจแรงก็พอค่ะ
อ๋อโอเคนะคะ อยู่ได้
ถ้าหายใจแรงนะคะเดี๋ยวล้มนะคะ
ต่อได้ง่ายๆเลย
แล้วสำหรับคนที่เป็นเด็กโตขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นคำถามเกี่ยวกับมาเลเซีย
โอ
มีแค่2 คำตอบแค่นั้นคือใช่หรือไม่
้ โอ้โหนี่มันตื่นเต้นนะคะ เหมือนจะง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าตอบผิดทีหนึ่งนี่ผิดเลยนะ
เรามีให้เลือกแค่3คำถามค่ะตอบถูกแค่คำถามเดียวค่ะให้ผ่านเลยค่ะ
ค่ะ ตอบโอ้ยทำไมพี่ๆหน้าตาใจดีแล้วก็จริงๆก็ใจดีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
จิตใจงดงามอย่างเงี้ยน้องๆก็ต้องมาเที่ยวที่ซุ้มของมาเลเซียแล้วละสิ
ลองดูสักคำถามดีไหมคะพี่ริบบิน
หยิบมาเลยจัดมาเลยค่ะ จัดมาเลยหนึ่งคำถามค่ะ
ถ้าตอบไม่ถูกนะคะเราจะ
ถ้าตอบไม่ถูกพี่ริบบิ้นทำยังไงดีคะ งั้นริบบิ้นขอเลือกแผ่นป้ายนี้เลยดีกว่าค่ะ
แผ่นป้ายนี้ค่ะน้องบีมอ่านค่ะ
ร้านเบเกอรี่ Secret Recipe ร้านโดนัท Big Apple และรองเท้าวินชีเป็นธุรกิจ SME ของมาเลเซียใช่หรือไม่
เออไอ้ไอ้
อาจจะงงคำตอบอยู่ด้านหลังหรือเปล่า
ไอ้ ไอ้ ไอ้
อ่า
ไอ้
อ่า
คำตอบคือ
ร้านเบเกอรี่ Secret Recipe ค่
คำตอบ 3 วันค่ะ
คำตอบ
ะโดนัท Big Apple อย่างเงี้ย
คือ
ใช่ไหม
ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย
ถูกไหมถูกไหมเป็นคำตอบสุดท้ายก็ได้ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้องเลย
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะถูกต้องคือกากบาทผิดอันนะผิดอันนะถูกต้องสีเขียวอ๋อโอเค
ค่ะ
เป็นมุกนิดนึงเนาะ
ร้าน Secret Receipt นี่ก็คือเป็นธุรกิจ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
SME ของมาเลเซียนะคะ
อ๋อ
ที่ได้รับความนิยมแพร่หลายเป็นอย่างมาก
จริงๆในประเทศไทยบินเห็นหลายที่เลยนะคะไม่แน่ใจว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์นี้มีหรือเปล่าเคยเห็นไหม
ใช่ใช่ มีเหมือนกันค่ะ
มีเนาะอ๋อ
ใช่
เจ๋งจริง ๆ เลยนะคะก็เชื่อว่าที่เราเห็นอยู่รอบตัวเนี่ย
อืม ไม่ได้
เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากต่างประเทศ อาจจะเป็น
อืม
ธุรกิจเล็ก ๆ น้อยๆ SME หรือว่าธุรกิจที่ยิ่งใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแหละตอนนี้เราก็ได้มารวมอยู่ร่วมกันแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วตอบถูกนี่ได้แบบนี้ด้วยนะ gift voucher ไปนวด
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่โปสการ์ดค่ะโปสการ์ดเห็นเป็นรูปแบบสบายๆนะ
ที่ว่า โปสการ์ดใช่ไหมคะ
น่ารักน่ารักไปเลยเก๋
โอ้ยน่ารั กมอบ